สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้มือนี้ย่างไก่ค่ะย่างไก่ย่างลงไปหอดพุงค่ะย่างไก่แห้งเลยค่ะเฮ้ยเมื่อยตอนนี้ย่างขึ้นโน่นนะคะนี่ มันจะเป็นโน่นๆนะคะเอาย่างย่างขึ้นโน่นค่ะ ตอนคือย่างขึ้นโน่นค่ะ นี่ค่ะโอ้หน้าบ้านเจฟ้าไก่อยู่ค่ะ ย่างลงมาไก่ ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายคือแลนบ่ได้เจฟ้านะคือแบบว่า อ่าพาเนาะเจฟ้าพาค่ะ ตรงอ่ะ เคยประสบอุบัติเหตุตรงเงานี่ต้นต้น ต้นขาเลยค่ะ แล้วที่นี่ การแล่นล่ะมันเสียหายเขามีปัญหาเนาะยานมันมีผลกระทบนะคะ อายุเท่ากับหลายแล้วก็เลยใส่วิธีแบบว่า ยางออกกำลังกายเอานะคะ ยางออกกำลังกายเอาแต่ว่ามือนี้เป็นหรือว่าล่มบ่อยๆค่ะมือนี้ล่มบ่อยๆนะคะ คล้ายๆคือจังหวะหนาหนาวสิเข้ามาแล้วแบบนี้นะ คล้ายๆว่าคือจังหนาหนาวสิเข้ามาแล้วนะคะ แต่กะอะ ตอนนี้ย่างคือโน่นค่ะเพราะว่าตอนลงลงยางลงโน่นย่างไปสวนยางสวนยาง สวนยางเจเตียน กะไก่กันอยู่ประมาณน่ะ สี่ร้อยเมตรพุ่นละนะคะเกือบจะสี่ร้อยเมตรพุ่นละค่ะ กะไก่อยู่ กะย่างลงไป ตอนนี้ก็คือนี่แหละค่ะกำลังย่างขึ้นบ้านย่างขึ้นมาบ้านเจ้าของย่าง ถ้าย่างมันจะเป็น เนิ่นๆนิดนึงทางสั้นนิดนึงนะคะ บ่ลงข่อยนะคะเนาะ ตอนขากลับนี่จะเมื่อยน้อยๆนึงแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ย่างออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสเลยว่านะคะตอนนี้คือย่างออกกำลังกาย ฝ่าย่างเลย เพราะว่า สิมีพระนะ เพิ่น มาบิณฑบาต ย่างก่อน ให้หอยบ้านก่อนพระมา ย่างให้หอยบ้านให้หอยบ้านก่อนพระสิมาค่ะ เพราะว่าสิได้บ่ได้เห็นกับพระ <laughs> เดี๋ยวสิว่าอ่ะ คืออัน อันนี้เพิ่นสิว่าได้ค่ะ ตอนนี้คือ ย่างออกกำลังกายค่ะ คุณตากำลัง สิออกมาใส่บาตรเห็นเอาของมาตั้งไว้แล้ว ออกกำลังกายตา เจ้าก็ออกกำลังกายคือกันเนาะ โอ้ยอ้วนหลายบ่ได้บ่ได้ต้องย่างออกกำลังกาย ใส่บาตรบ่ ย่างออกกำลังกาย ค่ะ ย่างออกกำลังกายนี่ฮอดบ้านเจฟ้าแล้ว ฮอดบ้านเจฟ้าแล้วค่ะ ตอนนี้คือ ย่างออกกำลังกายค่ะ ฮอดบ้านแล้วค่ะ เมื่อยเมื่อย โอ้ยเหงื่อออกเลยค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะตอนนี้คือออกกำลังกาย ถึงบ้านแล้วค่ะ มื้อนี้ลมบ่อยๆค่ะมื้อนี้ ลมบ่อยๆคือฝนคือมันสิหนาวนี่ละ โอ้ดอกหมักเล่นชีฟ้าล้นลงหลายมาหันจะเก็บอยู่ นี่คือออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามขอบคุณค่ะ วันนี้วันที่ห้าแล้วออกกำลังกาย มาจังว่ากันนะคะขอบคุณค่ะ